โอเคทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะก็อยู่กับผมนะฮะ Puwaphat2304นะทุกคนก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการจัด tier list นะครับทัวร์ PipungKhunpee Cup นะครับซีซั่น5นะฮะที่กำลังจะแข่งในวันเสาร์ที่ 22 นี้นะครับผมก็ เป็นการแข่งขันนะครับใน map ของบิงกี้นะฮะซึ่งชื่อ map นะครับชื่อว่า Apollo Gamer World นั่นเองนะครับ ก็ อันดับแรกเลยเราพูดถึงรายชื่อก่อน รายชื่อของคนแข่งก่อนนะครับมี Basewisp นะครับมีโฟโต้มี GeotrushCuber Ji_Yus kaomankaitod Karant Kimkimcard Leejinyoung นะครับ LP จิตบูน Nammingf1 Noborr PadPrikGaengGai RayxD reekidsyaa และก็ Sense143 นะครับผมมาแล้วก็ยังมีสำรองอีก2คนก็คือคุณ Peemmmmm และคุณ Sainsankyuu นะครับผมมาเราก็จะมาจัด tier กันเลยนะครับแต่อันดับแรกนะก่อนที่จะมาจัด tier นะ เราจะทำการ เล่นโชว์นะครับผมก่อนสักตาหนึ่งนะครับจะเป็น map ที่ใช้แข่งนั่นเองก็คือ Apo Gamer World นะครับเป็นการเขาจะเป็นการ test map ที่จะแข่งนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมันอารมณ์ประมาณไหน นะครับ นะฮะก็ อย่างที่บอกฮะว่า map นี้นะฮะ เป็น map ที่จะใช้ในการแข่งนะโดยที่จะเป็น no move ใช่ไหม แล้วก็ max time นะครับอยู่ที่ 30 วินาทีนะครับแล้วก็แข่งใน map Apo Gamer World นะครับมาเราเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะเป็นการ test นะทุกคน no move ใช่ไหม แล้วก็ 30 วินะครับ ลองดู กดเลยเป็นการแบบอันนี้เป็นการแบบ ลองให้ดูนะครับผม รำคาญครับผมปิดไปซะนะครับผม เสียงเพลงรำคาญนะครับ โอเคประเทศแรกนะครับผม คือ map เนี้ยมันจะเป็น map ที่ค่อนข้างชนบทนะครับผมเดี๋ยวนะ2025เดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มีเขาด้วย นี่อะไรวะ เป็นอะไรเป็นเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเป็นอเมริกาครับอันนี้เป็นการ warm นะทุกคน warm นะครับอเมริกา โอเคอันนี้เป็นอินเดียครับผม เห็นไหมมันจะเป็นแบบ map มันจะมาแบบว่าเป็นชนบทนะครับผมก็ เราก็ต้องเลือกตอบให้ได้นะครับว่ามันจะออกตรงไหนนะครับมันจะไม่ได้ map มันจะไม่ได้แบบว่า ง่ายเท่าไหร่นะมันค่อนข้างยากนะครับ มาแล้วก็ลองตอบไปนะครับ โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นแคนาดาหรือเปล่าครับตรงนี้ น่าจะเป็นแคนาดานะครับโอเคมีถังอันนี้นะครับน่าจะเป็น นิวฟาวแลนด์หรือเปล่าครับ แล้วก็น้ำอยู่ทางทิศ north นะฮะแล้วก็ตอบต่อไปหรือเปล่า โอเคนะครับ อันนี้เป็นการแบบสาธิตนะฮะอันนี้เป็นออสเตรเลียนะครับผมซึ่ง เราก็ตอบต่อไปนะครับผมมีเขาหรือเปล่าไม่รู้เราตอบไปนะครับอันนี้จะเป็นการสาธิตนะฮะว่า map มันจะออกประมาณไหน นะครับมันก็จะเป็นชนบทอย่างนี้แหละนะครับผม จะเป็นชนบทนะครับไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบบราซิลหรือเปล่า แล้วก็ประมาณนี้นะครับ คือจะเป็น map ที่ ออกชนบทพอสมควรนะครับซึ่งผู้เล่นก็ต้องทำการตอบให้ได้นะครับว่ามันจะออกประมาณไหน นะครับ นะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจัด tier กันเลย นะครับผมก็ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับคนแรกนะครับ เอาคู่แรกเอาผมเรียงคู่เลยแล้วกัน Kimkimcard กับ Leejinyoung นะครับผม Kimkimcard นะครับ ผมให้ไปเลยครับ Kimkimcard ผมให้ไปเลยครับ GOAT ครับ ผมบอกนะ Kimkimcard เขาคือ GOAT ครับของทัวร์นี้นะครับจับตาเขาได้ดีนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เก่ง no move มากๆนะครับอันดับต้นๆของประเทศไทย นะครับให้ Kimkimcard อันดับหนึ่งตอนนี้ นะครับ ต่อไป Leejinyoung นะครับ นะอันนี้คือเราไม่ต้องไป search อะไรเยอะนะครับ ส่วน Leejinyoung นะครับ Leejinyoung นะฮะ คนนี้นะผมบอกเลยว่า เขาเป็นคนที่เก่งมองโกเลียมากๆครับ นี่ครับดูจากสถิติจะรู้ว่าเขาเก่งมองโกเลียมากๆนะครับแล้วก็มาดากัสการ์นะครับแล้วก็ประเทศลาวนะครับเขาเก่งประเทศพวกนี้มากนะครับผมให้เขาไปที่ B ครับ เขามีความเก่งในระดับผมใช้เขาว่าปานกลางแล้วกันแล้วก็สามารถที่จะสู้ในระดับ ต้นๆ ของลีกได้นะครับผม นะ Leejinyoung นะครับเอาไว้ที่ B นะครับผมบอกเลยว่าเขาโหดมาก นะครับผม ต่อไปนะครับเราไปกันที่ใครดี เราไปกันที่ คุณเลนะครับผม คุณเล็กดีนะครับผมคนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นระดับตัวตึงนะครับประสบการณ์โชคโชนนะครับในลีกไทยนะครับผมในลีกคอมมูไทยนะคนนี้ระดับ top นะผมบอกเลยแล้วก็มีคนนี้เก่งมากนะครับเขาเก่งอเมริกามากๆเก่งออสเตรเลียนะครับแล้วก็เก่งหลายๆประเทศนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวมานี้นะครับผมบอกเลยว่าเลขดี ผมขอให้เขาไปที่ A ครับ นะวะเลอยู่นะวะเป็นยังไงเอาอยู่นี่ ผมให้เขาไปที่ A ครับเลขดีคนนี้จุดเด่นคืออเมริกาครับ เขาจำเพจ หรือทะเบียนรถของ สหรัฐอเมริกาได้แทบทุกเพจครับผมบอกเลยเก่งมากคนนี้นะครับผม ให้ไปเลย A นะครับอันนี้เราจะวิเคราะห์แบบเจาะจงไปแต่ละคนเลยนะ คิมคิมผมจะไม่ได้พูดอะไรกับคิมคิมเยอะนะครับเพราะว่า เขาเก่งอยู่แล้วนะเนี่ยคุณ Kimkimcard Kimkimcard นี่ครับเขาเก่งอยู่แล้วนะ เขาระดับแบบชนะเอเมเรนมาเคยชนะเอเมเรนนะครั้งหนึ่ง ระดับแบบ top อะคนนี้คือผมบอกเลยว่า ระดับโลกอะคนนี้สามารถไปได้นะครับสำหรับ Kimkimcard นะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับแต่พูดความจริงว่าคนนี้ระดับ top นะครับ no move โหดมาก โหมดอื่นก็เก่งเหมือนกัน นะครับแต่ยกเว้น moving นะครับ moving เขาไม่ชอบเล่นเท่าไหร่นะครับคนนี้แต่โดยรวมเขาชอบ moving นะครับ ก็บ้าแล้วนะครับเขาชอบ no move นะโทษที มา เราไปกันต่อนะครับที่ คุณ เมืองนะครับหรือคุณเอ็มจิตบูลนั่นเอง คุณเอ็มจิตบูลนะผมคนนี้ก็ แข่งมานานเหมือนกันนะครับคนนี้ นะครับเราสองประเทศของเขาโอเคเขาเก่งแคนาดานะครับเก่งแคนาดาเก่งเดนมาร์กแล้วก็ เนเธอร์แลนด์นะครับคนนี้ผมบอกเลยว่า จิตบูลเป็นคนหนึ่งที่ผมให้ไปที่ A ครับคนนี้สำหรับจิตบูลนะครับเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ จิตบูลผมให้ไปที่ A ครับ ผมคิดว่าอยู่หลังน้องเลนะครับผมสำหรับจิตบูลนะครับคนนี้เก่งเหมือนกัน นะครับระดับผมใช้คำว่าระดับที่สูสีเบียดเบียดกับระดับต้นๆนะครับได้เหมือนกัน คือเบียดได้เลย นะครับ โอเคต่อไปนะครับเราไปกันที่คุณ Noborr นะครับหรือโนโบรนะครับไม่รู้อ่านว่าอะไรนะแต่น่าจะอ่านว่าโนโบรหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับคุณโนโบรนะครับคนนี้ผมใช้คำว่า เมกานะครับ25นะครับ 25K นะครับคนนี้แล้วก็ตุรกี 25K ครับโนโบคนนี้และแคนาดาก็เก่งเหมือนกัน และประเทศในยุโรปเขาเก็บเหรียญทองมาได้เยอะอยู่นะแล้วก็มีไทยมีญี่ปุ่นบ้างนะครับก็คนนี้ผมขอให้ไปที่ B ก่อนแล้วกันนะครับผมขอให้เขานำ Leejinyoung ไปนิดนึง นะครับ ถึงเขาจะใส่แว่นเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ให้เขานำกว่านิดนึงนะครับไม่เกี่ยวนะไม่รู้พูดทำไมนะโอเค นะนบคนนี้ก็เจอกับคุณจิยุทธเนาะก็ถือว่าสูสีนะครับผมบอกเลยว่าผมให้เขาไปที่ B ก่อนแล้วกันแต่ผมก็คิดว่าน่าจะดีกว่าคุณจิวนะครับเพราะว่าเขาน่าจะ ผมดูจากแบบ การที่เขาแบบเก่งหลายๆประเทศนะเขาน่าจะแบบมีจุดเด่นตรงนี้นะครับในการที่เล่นได้หลากหลาย นะครับ โอเคต่อไปเราไปกันที่ คุณ Ji_Yus นะครับผม คุณ Ji_Yus นั่นเองนะ คุณ Ji_Yus นะครับคนนี้ผมบอกเลยว่า เขานะครับเด่นอย่างหนึ่งคือเขาอยู่ใน clan ดุกลี่นะ นี่คือ clan อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ เป็น clan ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับและมีคนเข้าไปหลายสิบคนแล้ว นะครับซึ่ง Ji_Yus คนนี้ผมบอกเลยว่าเขาเก่งมากครับคนนี้ เขาเป็นคนที่เก่งหลายๆประเทศนะครับเก่งเยอะผมขอไม่สาธยายแล้วกันแต่คนนี้เก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่ง หลายโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น moving no move NPC เขาเก่งทุกโหมดนะครับ Ji_Yus คนนี้มีความหลากหลายนะครับคนนี้ผมขอให้เขาไปที่ A ครับ แต่ผมให้เขาสูสีกับคุณจิตบูลครับ เนี่ยคือเบียดกันสองคนนี้จะเบียดกันนะครับจิตบูลกับจิยุทธจะเบียดกันนะครับแต่ผมให้คุณเมืองจิตบูลนะครับดีกว่านิดนึง นะครับด้วยภาษีที่เล่นมานานกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าเขาเล่นมานานกว่านิดนึงนะครับผมเลยให้เขาดีกว่าจิยุทธนะครับ สำหรับคุณเมืองนะครับ แต่คุณจิยุทธนี่ถือว่าอยู่ใน tier A เลยนะถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นคุณ นะครับโฟโต้นะครับหรือคุณ Ethel นั่นเองนะครับ อันนี้คือเขาปลอมตัวมานะเขาปลอมตัวมาในร่างของ อีกรหัสหนึ่ง นะครับ ก็ คุณโฟโต้คนนี้ก็ผมคิดว่า ให้อยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ โฟโต้เหรอ ผมว่าอยู่ประมาณเนี่ยอยู่ไม่เนี่ยก็นี่ แต่ผมคิดว่าสูสีกับคุณนะผมให้อยู่นี่แล้วกัน แล้วก็คุณจิยุทธลงมาบีแล้วกัน ผมว่าสูสีอะมันแบบมันเบียดกันอะเนี่ยคุณจิยุทธอะจะอยู่นี่ก็ได้ หรือจะมาอยู่นี่ก็ได้ นะครับ แต่ผมขอให้คุณจิยุทธอยู่นี่ก่อน นะครับผมมา ก็ต้องบอกก่อนนะว่าคุณโฟโต้นี่เขาเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างเก่งหลายประเทศนะ คนนี้คือเก่งแบบ balance ผมใช้คำว่า balance แล้วกันคนนี้เก่งหลายประเทศนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นเฉลี่ยเฉลี่ยไปเนาะคืออาจจะไม่ได้เด่นประเทศไหนที่สุด แต่แบบก็ โดยรวมก็ถือว่า เด่นหลายประเทศอ่ะ โอเค ต่อไปก็เป็น คุณ LP นะครับ คุณ LP นะครับ หรือว่าแอดมินนั่นเองนะครับ LP นะครับผม เอ้ย เป็นไรวะ เป็นไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรวะ เป็นไรวะ เฮ้ยใจเย็นพี่ชาย เป็นไรอ่ะ มา คุณ LP นะครับผม ต้องบอกกันว่าคุณ LP เนี่ย ผมว่าคนเนี้ย ผมใช้คำว่า เอาตรงจากใจนะ ผมจะให้เขาโกดครับ แต่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ มีอะไรสักอย่างแฝงในตัวเขานะครับ ผมขอให้เขาไปที่นี่ครับ น่าจับตามอง เพราะว่าคุณ LP เนี่ย ผมใช้คำว่า เป็นคนที่อยู่ในระดับที่เทียบเท่า เบอร์ต้นๆของไทยได้ ผมเลยให้เขาที่จับตามองแล้วกัน ผมให้เขาตรงนี้แล้วกัน นะครับ จะดูประเทศที่เขาเก่ง เขาเก่งไทยนะครับผม แล้วก็ยังมี achievement หลาย ๆ ที่ที่แบบดีด้วย ก็เลยรู้สึกว่า ก็ให้เป็นน่าจับตามองแล้วกัน น่าจะโอเค นะครับผม ส่วนต่อไปจะเป็นคุณ PadPrikGaengGai ใช่ปะ คุณ PadPrikGaengGai นะครับ คุณ PadPrikGaengGai นะครับ คนนี้นะผมบอกเลยว่า เขาคือคนที่ เก่งมากๆครับ เขาคือระดับต้นๆของไทยนะ คือคนเนี้ย เป็น top moving ของไทยเลย เก่ง moving มากๆนะครับ คนนี้เก่ง moving เป็นแล้วผมใช้คำว่าเป็นอันดับหนึ่งของไทยเลยแล้วกัน moving คนนี้นะ PadPrikGaengGai นะครับ คือถ้าเจอถนนเขาตอบได้แน่นอนนะครับ แต่ว่า เขาเรียกอะไรวะ ทัวร์นี้มันเป็นทัวร์ no move เนาะ ผมเลยให้เขาไว้ที่ โกดเหมือนกัน แต่จะอยู่หลังคุณคิมไปนิดนึง อยู่หลังคุณคิมไปนิดนึงแล้วกัน นะครับ ก็ประเทศที่เขาเก่งเขาเก่งหลายประเทศนะ โคลัมเบีย ไทย ญี่ปุ่น หลายประเทศอะคือเขาเก่งคนเนี้ย นะ ผมให้หลังคุณคิมนิดนึง นะครับ คนนี้เขาผมบอกเลยว่าตึงนะครับผมสำหรับคุณ PadPrikGaengGai นะครับผม โอเค ต่อไปเป็นคุณ Sense143 คุณเซนอ่ะ เฮ้ยอะไรเป็นอะไรเฮ้ย เป็นไงนะเมาส์เป็นอะไรเนี่ยแป๊บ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 เป็นอะไรวะ โอ้โห มา คุณ Sense143 นะครับคนนี้ผมรู้สึกว่า ผมให้กลางๆนะคนนี้คือ ผมให้กลางๆแล้วกันคนนี้คืออาจจะแบบไม่ได้เด่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ผมให้เขาไปที่ C แล้วกันคุณเซน คือผมรู้สึกว่าเขาประมาณหนึ่งนะครับคือ ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่เขาอยู่ใน clan ดุกดี้นะผมบอกเลยว่าคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา นะครับอยู่ใน clan ใหญ่นะครับก็น่าสนใจนะครับสำหรับเซนแต่ผมให้เขาที่ C แล้วกันเพราะว่า ผมยังไม่ค่อยมีข้อมูลกับเขาเท่าไหร่นะครับบวกกับว่าเขาเป็นคนจริงที่ ผมให้กลางๆแล้วกันกลางๆคืออาจจะไม่ได้เด่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าแบบ ผมว่าใช้ได้อยู่นะครับประมาณนั้น นะครับมา ต่อไปนะครับคุณ Basewisp นะครับ คุณ Basewisp นะครับ เดี๋ยวนะคุณ Basewisp อยู่ไหนวะ อยู่นี่ใช่ไหมคุณ Basewisp คุณ Basewisp นะครับคนนี้ผมให้เป็นคนที่เล่น no move เก่งนะแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดคนเนี้ย เขาจะเก่งแคนาดากับบราซิลนะใช่ป่ะ ซับเบสวิปคนนี้ผมว่าเก่งเหมือนกันนะก็ใช่ป่ะเนี่ยเนี่ยเหมือนเขา เก่งแคนาดาบราซิล นะครับ เป็นนะผมขอเพิ่ม tier ก่อนเป็นผมขอเพิ่ม S ขึ้นมาอีก tier หนึ่ง เดี๋ยวไม่สลับกันเลยเฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวนะ ผมทำการadd รอ b รอเนาะ โอเคผมขอเพิ่ม tier ขึ้นมาอีกเป็น tier S นะ โอเค เป็น tier S เพิ่มขึ้นมา โอเค เป็นนะ โอเค ผมจะเพิ่ม tier ขึ้นมาเป็น tier S นะครับ สำหรับ การแข่งนะฮะโอเค C โอเค ผมให้ Basewisp ไปที่ S แล้วกันเพราะผมรู้สึกว่า ผมว่าคุณ Basewisp อะประมาณเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยสามารถเป็น Gold ได้แต่ผมคิดว่าเขาอยู่ในระดับที่ ดีกว่า A แต่มันยังไม่ถึง Gold ผมเลยคิดว่าเขาอยู่ S แต่ถามว่า Gold ได้ไหม Gold ได้นะแต่แบบผมคิดว่าเขาอยู่ประมาณ S ถือว่าโอเคอยู่ โอเคต่อไปเป็น คุณ reekidsyaa ป่ะ หรือคุณเพชรนั่นเอง reekidsyaaนะคนนี้ก็ เป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่ผมมองว่าก็ เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะที่ผมรู้สึกว่า ก็ถือว่าโอเคนะคนนี้คือแบบว่า เขาเป็นคนที่แบบพร้อมจะเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับ ได้แบบดีมากนะสำหรับคุณreekidsyaaนะคือเขาฝึกโบลิเวียนะช่วงแรกฝึกโบลิเวีย ประเทศมาดากัสการ์นะครับหลายๆประเทศเขาผมว่าเขาพยายามจะเรียนรู้หลายๆประเทศนะ แล้วดูเป็นคนที่แบบขยันเล่นเหมือนกันนะก็ผมให้ไปที่reekidsyaaใช่ไหม หรือคุณเพชรนะครับผมให้ไปที่ C แล้วกัน ผมให้ประมาณเนี่ยผมให้ประมาณเนี้ยไม่ C ก็ B ประมาณเนี้ยแต่โดยรวมผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่น่าสนใจ นะครับแต่ผมให้เขาไปที่ C ก่อนแล้วกัน นะแต่ผมคิดว่าเขา B ได้นะแต่แบบผมขอให้เขาประมาณ C นะครับประมาณนี้แต่ดีกว่าคุณเซนนิดนึงผมคิดว่าเขาดูพยายามเรียนรู้ meta ได้แบบ ได้เร็วอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณเซนไม่ดีนะคุณเซนถือว่าดีแต่ว่าส่วนตัวผมให้คุณเพชรดีกว่าในเรื่องของแบบ การที่เขาจะแบบพยายามศึกษา meta นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับผมโอเคต่อไปเป็นคุณ kaomankaitod นะครับผม kaomankaitod นะครับคนนี้ก็ เหมือนเดิมนะคนนี้อยู่ในดุกดี้อีกแล้วครับกูแคนใหญ่อีกแหละดุกดี้ นะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับkaomankaitodนะซึ่งkaomankaitodคนนี้ ผมขอให้เขาไปที่ C เหมือนกัน นะครับ แต่เขาน่าจะสูสีกับคุณเซนนะ เนี่ยสูสีกันเนี่ย สูสีสองนี้สูสีกัน นะครับสูสีกันเลย สองคนนี้นะครับสำหรับคุณเซนและkaomankaitodนะครับคนนี้ผมบอกเลยว่า เขาเป็นคนที่เก่งธงมากๆนะครับ เรื่องการจำธงเรื่องของการแบบ เห็นธงปุ๊บแล้วตอบเขารู้เขาเรียกเขาจำได้ทุกธงบนโลกเนี้ย สำหรับคุณkaomankaitodนะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับแต่พูดความจริง เขาจำทุกธงได้นะครับในโลกนี้นะครับผมให้เขาดีกว่า คุณเซนด้วยครับ ผมให้เขาดีกว่าคุณเพชรด้วย จริงๆตอนแรกอะผมจะให้เขาโกไปเลยนะแต่แบบ กลัวมันเกินไปประมาณนี้ผมก็เลยคิดว่าให้อยู่ประมาณ C แล้วกันหรือประมาณ B ก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าอยู่ประมาณ C นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นการ เขาเรียก ผมกลัวว่าคนจะมองข้ามเขาเยอะเกินไปจนแบบ กลายเป็นว่ามองโบเกินไปผมเลยให้เขา C แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปเป็นคุณ Karant นะครับ หรือคาแลนนั่นเองนะที่ผมชอบเรียกนะครับแต่เขาชื่อ Karant นั่นนะครับคุณ Karant น็อต คนนี้ผมบอกแล้วว่า ชอบเล่น ABC นะครับมากๆนะครับแล้วก็โนมูเขาก็เก่งเหมือนกันนะ แต่คนนี้ถ้าจะไม่ผิด คุณน็อต Karant เนี่ยจะเก่งโปแลนด์ใช่เขาจะเก่งโปแลนด์ นะครับชอบเล่นกาน่านะครับแล้วก็หลายๆประเทศเขาก็ชอบเล่นเหมือนกันแต่โดยรวมเขาจะเล่นโปแลนด์กับกาน่านะครับเขาชอบเล่น2ประเทศนี้นะครับ เป็น2ประเทศที่เขาค่อนข้างชอบนะ คุณ Karant เนี่ย ผมให้ไปที่ S แล้วกัน แต่ผมคิดว่า ผมว่าคุณ Basewisp จะเบียดเบียดกว่านิดนึง คือถามว่าคุณ Karant เนี่ยไปแทน Basewisp ได้ไหมแทนได้แต่ผมรู้สึกว่า Basewisp ดูขี่ๆกว่าหน่อย เรื่องแบบ ผมรู้สึกว่าดูจากแบบอีโลด้วยดูจากแบบ หลายๆอย่างผมรู้สึกว่าคุณ Basewisp ดูดีกว่านิดนึงมันก็ตึงเดียวอะนะ ผมเลยมองว่าคุณ Basewisp ดีกว่านิดนึงนะคุณ Karant ก็ดีแต่ว่าอยู่ประมาณนี้ นะครับ โอเค ต่อไปเป็นคุณ Nammingf Nammingf1 นะครับผม Nammingf1 นะครับคนนี้ผมบอกเลยว่า น่าสนใจครับคนนี้ ผมใช้คำว่าคนเนี้ย ผมขอใช้คำว่า เป็นคนที่น่าสนใจนะ คือเขาสามารถที่จะแบบ เข้ารอบแบบลึกๆได้เลยอะสำหรับคุณนัมมิงนะคนนี้โอเคเลยส่วนตัวผมว่าน่าสนใจคนนี้ ผมขอให้คุณนัมมิงที่น่าจับตามองแล้วกันนะครับคนนี้ผมว่าโอเคนะ เนี่ยผมขอให้นำแอดมินด้วยแล้วกันผมชอบอันนี้ส่วนตัวมันชอบงานส่วนตัวนะสำหรับคุณนัมมิง F1 คนนี้เขา get ดีอะแล้วเขาก็แบบเป็นคนที่แบบรู้ meta ประมาณหนึ่งเลยแหละผมว่าน่าสนใจสำหรับคุณนัมมิง นะครับ โอเค ต่อไปเป็นคุณ GeotrushCuber นะครับซึ่ง GeoTrustCuber นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเข้าโปรไฟล์เขาไม่ได้นะผมต้องเข้าไปในดิสนะแป๊บนึงทุกคนregister ผมต้องเข้าไปในดิสแป๊บนึงนะเพื่อหาโปรไฟล์เขานะ นี่ ชื่อเขาอะไรก็ไม่รู้ดีซินโมฟังชู นะครับผม ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมคือแบบอลังการงานสร้างมากคนนี้สำหรับชื่อเขานะครับสำหรับคนนี้นะครับ ผมขอให้เขาไปที่ ผมให้ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยผมให้ประมาณนี้ เนี่ยผมให้ประมาณเนี้ย A ผมให้ A แล้วกันผมว่าคนนี้เขาดูขยันดี เขาดูขยันเล่นดีผมชอบนะครับแล้วก็ดูพยายาม ศึกษาหลายๆอย่างนะครับได้ดีแล้วก็ ranking เขาก็เกือบจะ1,000แล้วด้วยนะครับผมเลยคิดว่าเขาอยู่ในระดับที่ประมาณ A โอเค นะครับ ผมว่าสูสีกับคุณโฟโต้แต่ผมคิดว่าคุณโฟโต้ดีกว่า นะครับ โอเคสุดท้ายแล้วกัน สุดท้ายเรามากันที่สำรองนะครับ สำรองนะครับที่ในทัวร์นี้น้องเป็นสำรองนะครับก็คือคุณพีมนะครับ คุณพีม พิมพ์ยังไงวะคุณพีม คุณพีมมามีตัว M หลายตัวนะ คุณพีมคนนี้เหมือนจะเก่งญี่ปุ่นนะ ใช่ปะ เหมือนเขาจะเก่งญี่ปุ่นนะคนนี้ก็ โดยรวมผมมองว่า คุณพีมเป็นคนที่เก่งญี่ปุ่นนะแล้วก็ meta อื่นเขาก็โอเคนะผมเลยมองว่าคุณพีม ผมขอใส่ tier เขาไว้อยู่ประมาณ B อ่ะอยู่ประมาณแบบผมว่าประมาณเนี้ยประมาณ B ประมาณ A อ่ะผมเอาคุณทัตเกลทัตคิเบอร์มานี่แล้วคุณพีมมานี่เลยแล้วกัน คุณพีมมานี่เลยแล้วกัน ส่วนต่อไปคุณเซนนะครับผม คุณเซนนะฮะ คุณ Sainsankyuu นะครับคนนี้ก็เก่งญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคือโอ้โห คือสำรองทั้งสองคนนี้คือเก่งญี่ปุ่นทั้งคู่นะ เนี่ยเก่งญี่ปุ่นแต่ว่าคุณเซนจะเล่นหลายประเทศหน่อยนะคุณเซนจะมีความหลากหลาย กว่าคุณพีนิดนึง นะครับเนาะสำหรับคุณเซนนะครับ ผมขอให้คุณเซนไปอยู่ที่ประมาณ A นะฮะ ประมาณเนี้ยผมว่าอยู่ประมาณ A ได้ นะที่จริงแต่ผมว่าสูสีกับคุณเลนะเนี่ยสูสีกันผมว่าคุณเซนกับคุณเลสูสีกันผมว่าแต่ผมขอให้เขา tier A ด้วยกันแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้ผมว่าได้ส่วนคุณเลเนี่ยจะสูสีกับคุณน็อต เนี่ยสามารถสลับกันได้นะสองนี้ คุณเลกับคุณน็อตสูสีกันนะครับ แต่ผมคิดว่าผมมามองว่าสูสีว่ะ งั้นผมเอาคุณเลไป S เลยแล้วกันเนาะ เอาคุณเลไป S แล้วก็ สูสีกับคุณน็อตนะผมอยู่ประมาณนี้แล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการจัด tier นะครับโอเคดาวน์โหลดไปก่อน ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแล้วโอเค เราก็จะมาทำการเดี๋ยวนะไปดูนะทุกคน PipungKhunpee โอเค ผมจะทำการ prediction แล้วกันสำหรับ ราวแรกเนาะที่จะแข่งกัน นะครับ prediction ก่อนนะครับผมมา โอเค ผมจะทำการ prediction นะครับคู่แรกนะ Kimkimcard Leejinyoung นะมาเล่น best of one ใช่ปะ ผมให้ Kimkimcard อยู่แล้ว Kimkimcard น่าจะเข้านะครับ เลกับจิตบูล คู่นี้สูสี คู่นี้สูสีว่ะ เออ อะไรเนี่ยจะมาโฆษณาเลยไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาปิดไปครับปิดไป นะครับผมคุณเลกับคุณจิตบูล นะครับผม คุณเลกับจิตบูล ผมรู้สึกว่าสูสีนะครับแต่ผมคิดว่าผมให้คุณเลนิดนึงแล้วกันแต่ผมไม่สูสีว่ะคู่นี้แต่ผมให้คุณเลแล้วกันผมให้คุณเลนิดนึงนิดนึง ส่วนคุณ Noborr กับ Ji_Yus คู่นี้สูสีอีกแล้ว สูสีแล้วคู่นี้ผมว่าใครก็ได้50-50แต่ผมให้คุณ Ji_Yus แล้วกันนิดนึงนิดนึง คุณโฟโต้กับคุณ LP คู่นี้ก็สูสี คู่นี้สูสีมาก โฟโต้ LP ผมว่า LP เบียดเบียด PadPrikGaengGai กับเซนส์ผมให้คุณ PadPrikGaengGai ครับแน่นอนอยู่แหละผมว่าเขาเก่งมากๆอ่ะคุณ PadPrikGaengGai อ่ะ ส่วน Basewisp กับ คุณเพชรนะครับ ผมมองว่า Basewisp น่าจะดีกว่า นะโอ้เชี่ยถ้าผัดพริกแกงเข้าไปแล้ว Basewisp เข้าไปนี่ก็ไปเจอกันไวเหมือนกันนะ โอเคต่อไปคุณ Karant น็อตนะครับเจอกับข้าวมันไก่ทอดนะครับสิกโตเคเนาะ คู่นี้ผมให้ Karant แล้วกันผมว่าคุณ Karant น่าจะดีกว่านะครับนิดนึง นะครับก็ดีกว่าแหละแต่ว่าคุณข้าวมันไก่ทอดจะมีจุดเด่นเรื่องธงเนาะก็ ประมาทไม่ได้นะครับ ต่อไป Nammingf1 กับ GeotrushCuber คู่นี้ผมว่าสูสีอีกแล้ว สูสีแต่คู่นี้ผมคิดว่า GeoguessrThailand อาจจะเบียดได้นะหรือเปล่าหรืออาจจะเป็น Nammingf1 ก็ได้คือมัน50-50อ่ะ คือคู่ที่ขาดอ่ะมันจะมีคู่ เนี่ยมันจะมีคู่คุณน็อต Basewisp PadPrikGaeng Kimkimcard มันจะมีอยู่ประมาณ4คู่เนี่ยที่ดูขาดอะที่เหลือมันดูสูสีหมดเลย นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการจัด tier นะครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการจัด tier นะก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รอชมกันได้นะ วันเสาร์นี้นะครับตอน 6 โมงนะครับ วันที่22นะก็รอชมกันได้นะทุกคนโอเคเจอคลิปหน้าครับผม